สวัสดีค่ะ 안녕하세요 นามิทีวีมิดา นะคะ จากที่ห่างหายไปนานนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตว่า คือเราเนี่ยไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ สองเข็มเป็นของโมเดอร์นานะคะ ฉีดที่เกาหลีเนี่ยแหละเนาะ ก็สำหรับต่างชาตินะคะ ที่มีวีซ่า อ่า เอฟ หก หรือว่าวีซ่า อ่า แต่งงานนะคะ หรือวีซ่า อี เก้า ก็สามารถ อ่า ฉีดวัคซีนได้นะคะ สามารถลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนกับทางรัฐบาลของเขาได้นะคะ จะมีเว็บไซต์อยู่ จะขึ้นเว็บไซต์ให้ข้างล่าง แต่ว่าที่เราอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นชนบทไง ก็เลยจะแบบไม่ต้องเข้าเว็บไซต์อะไรให้ยุ่งยาก ก็คือโทรไปถามที่ อ่า โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีให้ หรือไม่งั้นก็ไปถามที่โพกอนโซก็ได้ค่ะ ไปถามที่นั่นเขาก็จะบอกว่าคุณต้องทำยังไง ต้องจองวัคซีนผ่านตรงไหนได้ สามารถจองผ่านช่องทางไหนได้ สำหรับต่างชาตินะคะ แล้วก็สำหรับอาการนะคะ เข็มแรกเนี่ยคือปวดแขนแหละ ยกแขนไม่ขึ้นเลยค่ะ เป็นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ คือสามวันแรกอะคือแบบโอ้ยรู้สึกตึงแขนมากเลย คือปวดมากตรงที่ฉีดอะ ยกไม่ขึ้นค่ะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ทำไมมันปวดขนาดนี้วะ ก็ไปนึกดูว่าตอนนั้นเออ คงเกร็งแหละ คือเพราะว่ากลัวเข็มด้วยแหละ หลังจากนั่งรอสามสิบนาทีปุ๊บใช่ไหม ปวดแบบปวดแบบตุบๆเลยอะ กลับมาถึงบ้านก็เอาน้ำแข็งประคบนะคะ อะไรเงี้ย เออ เราก็ประคบไปแป๊บนึงแหละ เราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย คิดว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย พอประคบเสร็จ หลังจากนั้นเริ่มง่วงค่ะ ก็เลยไปหลับ เข็มแรกนะ อันนี้เข็มแรก หลับตื่นมาเท่านั้นแหละแม่เอ้ย คือขยับแขนไม่ได้ ยกแขนไม่ขึ้น คือแบบอาบน้ำก็คือสระผม ก็คือข้างเดียวอะค่ะ คือ แต่ว่าที่เกาหลีอะ เขาบอกว่าวันแรกที่ฉีดอะ หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ฉีดวัคซีนแล้วห้ามอาบน้ำ คือ เออ โอเค ก็ไม่อาบก็ได้ ก็ ก็นั่นแหละ ก็คิดว่ามันจะปวดแค่วันเดียวนะ แต่ที่ไหนได้ ปวดเล่นไป สี่ห้า วัน อ่ะ ยกแขนไม่ขึ้นเลยเดียวค่ะ ก็พยายามอย่าเกร็งนะคะ คนที่ไปฉีดอย่าเกร็ง และเข็มสองที่เพิ่งไปฉีดมาเมื่อตอนบ่าย บ่ายสามนะคะ ก็ตอนนี้ก็ซ้อมปล่อยแรงไปตั้งแต่เดินเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ ก็ปล่อยแรงไปเต็มที่เลยไม่เกร็ง ฉันจะไม่เกร็งท่องไว้เต็มที่ คือไปฉีดที่โรงพยาบาลก็โอเค โอเค ไม่เจ็บตอนนี้ก็ยกได้ประมาณนี้ ยกได้ นั่นแหละก็รอดูไปนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการอีกทีนึงนะคะ
ขออนุญาตใช้ฟิลเตอร์นะคะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามครึ่ง วันหลังจากฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้ว คือแบบว่า มีอาการปวดหัว ไม่มีแรง นอนจะทั้งวันเลยมาตื่นเอาตอนนี้ คือเริ่มปวดหัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ฉีดเมื่อวาน ก่อนจะนอนก็ปวดหัว ก็เลยกินยาก่อนแล้วก็นอน ตื่นเช้ามา ก็ยังปวดอยู่ แล้วก็มีอาการหนาวสั่น ไม่ถึงกับสั่น มีอาการหนาวนิดนึง แล้วก็เริ่มปวดหัวมากๆ เวียนหัว เอาแต่นอนไม่ได้ลุกไปไหนเลยค่ะ เหมือนผักที่ไม่ได้รดน้ำอะ เออ แบบนั้นแหละ
ค่ะทุกคนวันนี้ก็วันที่สามของการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็ เมื่อวานก็คือนอนทั้งวันเลยจริงๆนะคะ ก็คือ ไม่มีแรง <laughs> ปวดหัวมากๆ ทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อวานนะเอาแต่นอนอย่างเดียวเลยอะ ส่วนอาการปวดแขนจากที่ฉีดเมื่อวาน เอ้ยไม่ใช่ที่ฉีดวันก่อนสิ ปวดแขนก็ยังมีอยู่นิดนึง แบบว่าถ้าใครมาแบบมาแตะมาจับอะไร ก็จะเจ็บนิดนึงค่ะ แต่ว่าการเคลื่อนไหวอะไรยกขึ้นยกลงอะไรก็โอเคไม่มีปัญหาไม่เจ็บ นะคะ ยังทำงานได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ฉีดวัคซีนนะคะ จะมีอาการเหมือนกันทุกคนนะ บางคนเขาก็ ไม่มีไข้ไม่ปวดไม่เจ็บอะไรเลยก็มีนะคะ ร่างกายของเรามันต่างกันนะคะ มันก็แล้วแต่คนอีกทีเนาะ ใครที่ฉีดวัคซีนนอกเหนือจากโมเดอร์นานะคะ ไฟเซอร์ก็ได้หรือว่า ไอ้ เจ แอนด์ เจ ก็ได้ที่เขาฉีดกัน ที่เกาหลีอะค่ะ ก็คอมเมนต์อาการไว้ก็ได้นะคะ เผื่อว่าคนที่เข้ามาดูจะได้ดูคอมเมนต์ด้วยเนาะ สำหรับเคสเราอะค่ะ เราเป็นคนต่างชาติที่แต่งงานกับคนเกาหลีใช่ไหมล่ะ ก็เรามีประกันด้วย ก็จ่ายประกัน ที่เกาหลีเนี่ยจ่ายประกันไปแล้วสามเดือน เกินสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเลขบัตร ไอ ดี card หรือบัตร alien card อย่างเงี้ยค่ะ มีวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยพำนักอย่างถูกกฎหมายนะคะ ก็เราก็โทรไปถามทางเขต ว่าเราสามารถฉีดวัคซีนได้หรือยัง เพราะว่ามันยังไม่มีข้อข้อความมาบอกว่าสำหรับคนต่างชาติให้ฉีดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยสงสัยว่าจะต้อง ไปโทรถามว่าจะรอจนถึงเมื่อไหร่ถึงจะได้ฉีดได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ เขาก็บอกมาว่า เออ มันมีวัคซีนเหลือนะ คุณ คุณจะฉีดวัคซีนที่เหลือไหม อย่างเงี้ยค่ะ วัคซีนที่เหลือในณที่นี้ก็คือเป็นวัคซีนที่เหลือจากคนที่เขาจอง สมมติวันนี้เนี่ย มีคนจองเข้ามา สิบสอง คนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนึ่งในสิบสองคนนั้น หรือว่าจะมากกว่าหนึ่งในสิบสองคน เขาอะ แบบ ตรวจร่างกาย กรอกข้อมูลอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ คือเขาอาจจะมีโรคประจำตัวไม่สามารถให้เขาอะฉีดวัคซีนของวันนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละมันก็จะต้องเหลือแล้วก็ต้องทิ้งใช่ไหมล่ะ วัคซีนอะมันจะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันค่ะ ก็ทางโรงพยาบาล ก็ทางโรงพยาบาลเขาก็เสียดายใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยเออให้อาสาสมัคร หรือว่าให้คนที่เต็มใจอย่างเงี้ยค่ะ ไปฉีดได้ ก็เออโอเค คือตอนนั้นคือโชคดีไป คือเข็มแรกเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหามั้ง ที่เราโทรไปถาม แล้วเขาให้ไปฉีดนะ เออ เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา เขาก็เออ นี่วันนี้มันมีวัคซีน มันจะมีวัคซีนที่เหลืออยู่อะไรเงี้ย คุณก็ไปต่อคิวฉีดได้เลยนะคะ อะไรอย่างงี้ ก็โชคดีไป ก็คือถ้าเราได้เข็มแรกแล้วค่ะ มันก็จะพ่วง มันจะลิงก์เข็มสองโดยอัตโนมัติเลย วันที่ก็จะออกมาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ก็โชคดีไปได้โมเดอร์นานะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่เกาหลีก็จะมีแค่โมเดอร์นาไฟเซอร์ แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ผิดกฎหมาย หรือว่าคนไม่มีวีซ่าก็จะได้เป็น เจ แอนด์ เจ ไปนะคะ สำหรับการกรอกข้อมูลในการฉีดวัคซีนนะคะ ก็จะใช้ชื่อที่เราจองนะ เราใช้ชื่อใช้เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เลขประกันค่ะ นั่นแหละใช้สามอย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าที่เขตอื่นเขาจะอะไรยังไงนะคะ ก็ทางที่ดีก็คือสอบถามก่อนนะคะ ก็แต่ละเขตมันต่างกันเนาะ ไปถึงที่โรงพยาบาลเขาก็จะให้ใบมาอีกใบหนึ่ง เขียนชื่อเรา เบอร์โทรศัพท์เราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลเบื้องต้นว่าแพ้นู่นแพ้นี่แพ้นั่นอะไรหรือเปล่า อ่า ก่อนที่จะมาฉีดวัคซีน สิบสี่ วันไปพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่า เคยเป็นโควิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กรอกข้อมูลตรงนั้นไปแล้วก็ไปฉีดตรงไปเข้าห้องฉีดได้เลย คือเร็วมากที่เกาหลีคือ คือยอมรับว่าเขาทำอะไรเร็วมากและเป็นระเบียบเป็นระบบ คือชอบมากเลยค่ะ นั่นแหละ ฟังหมอเสร็จก็ไปเข้าคิว ไปเข้าห้องฉีดยาปุ๊บเรียบร้อย คือเข็มสองเป็นอะไรที่แบบไม่เจ็บมากนะคะ สำหรับคนที่ฉีดครบสองเข็มแล้วนะคะ ให้ไปโหลดแอป Cube นะคะ เพราะแอปเนี้ย C O O V นะคะ แล้วก็ไปลงทะเบียน เขาจะให้ใส่ชื่อ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ไปใส่ตรงนั้นแล้วก็เขาจะลิงก์ข้อมูลเราว่าเออคนคนนี้อ่ะฉีดที่เขตไหนที่โรงพยาบาลไหน แล้วก็เข็มหนึ่งเข็มสองฉีดครบแล้ว เป็นวัคซีนของยี่ห้ออะไรโมเดอร์นาไฟเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีบอกตรงนั้นหมดเลย เวลาที่เราไปไหนแล้วเขาถามว่าเราฉีดวัคซีนหรือยัง ครบสองเข็มหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะต้องขอหลักฐานใช่ไหมล่ะ เออ เราก็เปิดตัวนั้นให้เขาดู เปิดตัวแอปนี้ให้เขาดูเลยก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนที่ดูนะคะ จะได้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆอะไรบ้างนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ขอกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย